สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devilgamer นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Line Rangers อยู่ตลอดนะครับกับเกมนี้นะครับช่วงนี้นะครับ ก็จะมาเคลียร์ stage กันต่อนะครับสำหรับ stage ใหม่นะครับ ผมทิ้งไว้นานมากครับ ประมาณเกือบๆเดือนหนึ่งนะฮะ ยังไม่ได้ไปเล่นต่อเลยนะครับ ซึ่งผมก็เล่นถึงที่อัดคลิปเคลียร์ stage ไว้ตอนนั้นนะครับ น่าจะประมาณ 232 นะครับ ด่านนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างยากนะครับ ด่านนั้นนะ โอเค เดี๋ยวจะมาเคลียร์ต่อกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ด่านใหม่ก็มาแล้วนะครับ ผมยังเคลียร์ด่านเก่าไม่จบเลยนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ 233 นะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่ช่วงหลังๆตรงนี้จะยากนะครับ อาจจะต้องเหนื่อยกันยกใหญ่นะฮะ Ranger ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะฮะ ที่จะไป ต่อกรกับมันไหวนะครับ ตอนนี้ผมว่าจะจัดทีมประมาณนี้นะครับ step เดิมนะฮะ ในการเคลียร์ special stage นะ โอเค เดี๋ยวมาเคลียร์กันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเคลียร์ผ่านง่ายหรือผ่านยากนะครับ ถ้าผ่านยากนะฮะ คลิปหนึ่งก็อาจจะประมาณสัก1หรือ2 stage นะครับ แต่ถ้าผ่านง่ายก็4 stage ไปครับรัวๆนะฮะ เหมือนที่ผ่านๆมานะครับ โอเค เพื่อไม่ให้ช้าทีก็ไปเลยแล้วกันนะครับ 233 นะครับ ผมยังไม่ได้เคลียร์ในด่านนี้นะฮะ ไม่รู้ไหวปะครับเนี่ย ยังไม่เคยลองนะครับ ไปนะ ก็ต้องกดมือด้วยนะฮะ ไม่มี auto นะครับ เพราะยังเล่นไม่ผ่านนะครับ ไอตัวเต่านี่เหมือนนั่นเลยนะ ไอพวกเอ็ดเวิร์ดนะครับ ดูดิฮะ โห พี่แก่โหดนะครับ เดี๋ยวลอง ฆ่ามันไปสักนิดนึงก็ได้ครับ แต่มันทะลวงเข้ามาได้เหมือนกันนะครับเนี่ย คัดไปเลยแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ผมกดฟีชช้าไปหรือเปล่าครับ ให้มันเดินออกมาขนาดนี้นะ เดี๋ยวสลับทีมครับ โอเค ก็ฆ่ามันไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ แต่ป้อมเลือดไม่กระดิกเลยนะครับ ป้อมนี้ถึกมากครับ ถึกจริงๆนะครับ โอเค ตอนนี้ยังพออัดป้อมได้อยู่นะครับ ด่านนี้นะครับ ผมเกรงว่าด่านหลังๆมันจะไม่ง่ายอย่างนี้นะครับ น่าจะด่านยาวกว่านี้น่าดูนะครับ อันนี้ที่ผ่านมาด้านนี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะฮะพอสังเกตว่าทีมผมจะต้านทานมันไม่ค่อยไหวนะครับ ถึงมีโล่2ตัวก็ยังเข้าไปใช้โล่ยังไม่ค่อยจะได้เลยนะครับ โอ้โห ดีนะครับ ได้3ดาวครับ สมบัตินะ แสดงว่าเพิ่งได้อันแรกนะครับ ก่อนอันนี้ผมจำได้ว่ายังไม่ได้นะสำหรับด่านนี้ อ๋อ จำได้ว่าช่วงแรกๆน่าจะได้ไม่ถึง3ดาวนะครับ โอเค แต่อันนี้มันมาช่วงที่2นะครับ มันมี3ช่วงนะ 2 3 4 ครับ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับเนี่ย โอกาสนะ ไม่ง่ายเหมือนสมัยก่อนนะครับ หลังๆมานี้เขาจะอัปเดตป้อมมานะครับ ให้เลือดป้อมเยอะขึ้นเยอะนะครับ สำหรับป้อมศัตรูแล้วก็ป้อมฝั่งเรานะ ทำให้เราเล่นงาน เอ้ย โจมตีมันลำบากนะครับ อัดป้อมอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับ โอ้โห ตอนนี้ผมทำได้แค่ถ่วงนะครับ โอ้โห มันทำไมแล้วทำไมทีม Ranger ผมมันไม่ใช้โล่เนี่ย โคตรงงเลยครับ โอเค สเต็ปเดิมครับ ยังจะใช้ต่อไปนะครับ โอเค ยังพอที่จะอัดป้อมได้อยู่นะครับ ช่วงนี้นะ ก็พอที่จะแถๆไปได้อยู่นะ 235 ครับ เอาไปสัก4 stage แล้วกันนะครับ แต่ 236 เนี่ย น่าจะงานช้างครับ ไอตัวโล่นี่บางทีมันก็ใช้ติด บางทีก็ไม่ใช้ไม่ติดนะครับ บางทีทีแรกมันเข้ามาถึงมันก็ติดเลยนะครับ แต่บางช่วงมันก็ไม่ติดสักทีนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ เหมือนกับมันจงใจที่จะแกล้งเรานะ โอเค พัดไปเลยก็ได้ฮะ แล้วก็ฟรีไปเลยครับ แล้วก็สลับทีมมาเรียบสายบัฟมานะครับ โอเค จะดันป้อมได้อยู่หรือเปล่า โอเคน่าจะผ่านครับ โอเค236นี่จะน่าจะงานมาครับ แต่ที่งานมากกว่าก็คือระหว่างช่วง 237 ถึง 240 นะครับ จะยากจริงๆครับ หลายคนบ่นนะครับว่าผ่านยากมากครับ คือเขาบอกว่าไอ้ตัวด่านช่วงนี้นะครับ 240 นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีแบบ Ranger ที่โหดพอนะครับ ก็จะผ่านยากครับ หรือกว่าจะผ่านได้ก็โหเล่นตั้ง 20 นาทีกว่า 30 นาทีเนี่ย โห ซึ่งกดจนมือหงิกแน่ๆนะฮะ เผลอเส้นอาจจะยึดเลยก็ได้นะ มาลองดูก่อนครับ ถ้าไม่ไหว เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีกันนะฮะ 236 นะครับ ไอ้บอสตัวเหลืองๆนี้เลือดน่าจะเยอะ น่าดูนะครับ ถึกแน่ๆครับ พิษไปนี่ไม่เข้าเลยนะครับเนี่ย โอเค ต้องรีบพัดไปก่อนครับ โอ้โห ปล่อยให้มันเดินมาได้ ตายแล้วครับ งานมาแล้วครับ ตัวโล่ผมเข้าไปใช้ skill ไม่ได้เนี่ย เกตแล้วนะครับ แต่ช่วงนี้ถ้าฆ่าบอสหมดก็น่าจะ ง่ายหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ นี่บอสตายไปหมดแล้วครับเนี่ย โอ้โอ้ อาจจะผ่านนะครับ หรือเปล่าไม่รู้เลย บอสมันเกิดมาอีกตัวครับ ยังไม่หมดครับเมโทรเลยครับ โอ้ เมื่อกี้นี้ถือว่าเล่นเกมเร็วได้นะครับยังไม่ค่อยยื้อนะฮะ แสดงว่ามันยังไม่ค่อยยากมากนะฮะเพราะไอ้เลือดป้อมเลือดฐานมันยังไม่เยอะนะครับ ยังไม่ถือว่าเยอะมากนะฮะ ก็ยังพอที่จะตีเข้าอยู่นิดหน่อยนะก็ยังไม่ถือว่าแพ้นะฮะอาจยังจะถือว่าเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับคนที่มีตัวพอๆกับผมนะ คือเล่นด่านพวกนี้ของก็ใช้ๆไปฮะไม่ต้องไปงกมากนะครับไม่ต้องแบบประหยัดตังค์นะ ไม่อยากกดนะครับมันจะแพ้แล้วมันจะเสียคนนกฟรีๆนะเดี๋ยวไอ้ช่วงหลังนี้เดี๋ยวค่อยลองดูอีกทีในครั้งหน้านะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับแล้วติดตามชมกันใหม่ในคลิปวิดีโอครั้งหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ